โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าสักเนาะ ที่จังหวัดชัยนาท จริงๆแล้วมันอยู่แบบ วันนี้ผมมาอุทัยเนาะมาเที่ยวที่ วัดท่าสูง แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกันเองนะ ขับรถมาประมาณ 20 นาทีเองกับวัดป่าสักตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันนะว่า จะสวยขนาดไหนจะมียังไงเนาะ ผมก็ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่เป็นจังหวัดชัยนาทนะโอเค ไปเราเข้าไปดูกันครับ สวยมาก กำลังสร้างอยู่ก็มีนะ ไปเราไปดูด้านในกันครับ ไปนะ อันดับแรกเราจะทำบุญกันก่อน เดี๋ยวไปไหว้พระตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้เข้าไปที่มีตะกรุดใหญ่ๆใช่ปะ โอเค
ไหว้ที่ก่อนแล้วก็ไปไหว้ที่ก่อนไหว้พระก่อนเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปทำบุญกันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราทำบุญปิดทองเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระตรงนี้อีกนะครับ พี่เขาแนะนำว่าให้ไปเป็น จุดๆนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นหลวงปู่ โอเค นี่ตะกรุด เนาะ ตรงนี้สวยนะ อันนี้จะเป็นรูป แบบพระเก่าๆเนาะ เก่ามากเห็นพี่เขาที่นี้บอกว่าพระอยู่ที่เนี่ย คือแบบเป็นพระเก่า ที่แบบว่า นานมากแล้วอะ โอเคเดี๋ยวขอไหว้พระกันครับเนี่ยในตู้กระจกนี้จะมี นั้นเยอะมากเนาะ มีแหวนมีตะกรุดมีพระมีจี้มีอะไรมี เยอะมากเลย จะมีพระฤาษี นี่เช่าพระได้นะ นี่ก็เป็นชุดทำบุญสังฆทานที่นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ก่อน อยู่ในตู้กระจก สวยมาก โอเคทุกคน เราไปดู อะไรนะ ที่มีตะกรุดใหญ่ๆข้างในนี่นะ ตัวตรงเข้านี่สวยมากทุกคน มีทั้งส่วน สองข้างเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ ทางเข้านี่สวยเลยครับ เย็นดีนะตรงนี้ ด้านในนี่สวยทุกคน อ๋อจะมีเป็นพระแก้วนะ นี่ทุกคนตะกรุดใหญ่เนาะ สามารถลอดได้นะนี่ ขึ้นได้จะพอ อะไรนะ
ผู้ชายขึ้นลอดได้มีทางแบบว่าขึ้นยังไงซ้ายขวาหรือเปล่ามีทางเดียวละ อ๋อ
อ๋อนี่คือลอดด้านล่างนี่ก็ได้เนาะ
อ๋อ ข้างล่างผู้หญิงลอดได้ ผู้หญิงลอดสามที่ก็
สวยมากเลยอะด้านในเนี่ย เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านหลังนี่นะ สวยมากตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นแบบอะไรนะจะมีร้านกาแฟนะอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนี้กันนะ สวยมากเหมือนกันทุกคน ต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน แล้วเข้าไปดู ด้านหลังนี้เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ๋อเขาไม่ให้เข้านะเขาปิดประตูไว้ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกมุมนึงนะ ตรงวิหาร ตรงนี้นะครับทุกคน ไป เราไปดูกันครับ โบสถ์นี้สวยมากทุกคน เสียดายเขาไม่เปิดนะ เราก็เลยเข้าไปไม่ได้ครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปวัดป่าสัก จังหวัดชัยนาทในวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วจะกลับบ้านกันนะ ตอนนี้ก็ 11 โมงตอนเช้านะ ร้อนมาก แต่วันนี้คนน้อยมากนะ เพราะว่าจะเป็นวันจันทร์เนาะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักตรงที่เลี้ยงอาหารปลากันตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ลมเย็นดีทุกคน แต่แดดร้อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ